เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกับตัวละครสุดหล่ออย่างโกเกสึร่าง SSR บวกลูกรักของผมนะในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาทำการรีวิวเจ้าตัวละครโกเกสึร่าง SSR บวกนะครับแต่ว่าผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยไปดูตู้ใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับจะเป็นตู้ที่มีตัวละครในตู้เนี่ยน่าสนใจมากๆก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับส่วนตัวละครในตู้นะครับผมอยากจะบอกเลยนะครับว่ามีแต่ตัวละครดีๆทั้งนั้นและเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวแรกก็จะมีตัวละครอย่างเมทัลไนท์นะครับตัวที่2แฟตประกายแสงตัวที่3เจนอสนะตัวนี้อดีตเคยเก่งมากๆเลยนะครับเคยแบกทีมผมได้อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะแต่ว่าตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะลืมกันไปแล้วตัวที่5ก็จะเป็นตัวละครอย่างยุงแดงตัวนี้ผมคิดว่าไม่ว่าจะ meta ไหนมันก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับโดยเฉพาะในการตีบอสมันเป็นตัวละครที่ตีบอสแล้วก็ PVE เก่งมากๆตัวที่6นะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนตัวนี้ก็จะเก่งในด้านการบล็อกพลังงานนะตัวที่7นะครับทัตสึมิกิร่าง2อดีตตัว bug เซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับซึ่งตอนนี้หลายคนก็น่าจะลืมมันไปเหมือนกับเจนอสร่าง SSR นะตัวต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างหน้ากากหวานนะครับอันนี้เคยเป็นอดีตตัวที่สามารถ buff ความไวได้อันดับ1ตอนนี้น่าจะลงมาเหลืออันดับ3นะครับเป็นรองโซนิกร่าง2แล้วก็คิงร่าง SSR บวกตัวต่อไปก็จะเป็นอัศวินขับเคลื่อนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็โดนจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกแย่งที่ไปเป็นที่เรียบร้อยตัวต่อไปซุยริวตัวนี้ก็มาไวตกไวนะครับโซนิกร่าง2ตัวนี้ก็ยังถือว่าพอเล่นได้อยู่ในทีมของปีศาจมากันที่ตัวละครแถวที่3กันบ้างนะครับก็จะมีตัวละครอย่างวัคซีนแมนร่าง2นะครับฝาแฝดทัตสึมิกิร่าง2ก็ตก meta ไปพร้อมๆกันต่อไปก็จะเป็น2คู่หูจากหมู่บ้านนินจานะครับจะเป็นเฟรมไฟนรกแล้วก็เกวินนั่นเองนะเกวินยังเล่นได้อยู่นะครับส่วนเฟรมไฟนรกเนี่ยน่าจะตก meta ไปแล้วและตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวละครคอยอดฮิตอย่างเกโลเกโลนั่นเองก็ถ้าเราลองไล่ดูนะครับเราก็จะรู้ได้เลยนะครับผมว่าเหล่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันเคยลงในตู้ตั๋วดำมาก่อนนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวละครจากตู้ตั๋วดำบางตัวที่ไม่ได้มาลงในตู้นี้นะเหตุผลก็เพราะว่าบางตัวละครนะครับมันได้ไปลงในตู้ตั๋วแดงมาก่อนแล้วนะครับอย่างเช่นกิจกรรมครบรอบ2ปีของทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยก็จะมีโบลอสคิงแล้วก็กาโร่นะครับที่ได้ไปลงในตู้ตั๋วแดงก่อนหน้านั้นนะก็เลยทำให้3ตัวละครตัวนี้ไม่ได้มาลงในตู้ใหม่นั่นเองส่วนนอกจาก3ตัวละครนั้นเท่าที่ผมนึกได้ก็จะมีตัวละครอย่างปูบอมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มาลงในตู้นี้ส่วนตัวผมคิดว่าปูบอมน่าจะมาในกิจกรรมอนาคตนะครับหรือว่าอาจจะมีการอัปเดตเข้ามาในตู้นี้ภายหลังนะสำหรับตัวละครในตู้นี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมถือว่ากิจกรรมตู้ใหม่อันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะที่เข้ามาแล้วก็ต้องการได้รับตัวละครแบกทีมสักตัวนะครับเพราะเหล่าตัวละครที่อยู่ในตู้นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสามารถแบกทีมได้ทั้งนั้นเลยนะครับถึงแม้ว่าบางตัวมันจะตก meta ไปแล้วก็ตามแต่ถ้าเราได้เหล่าพวกตัวละครพวกนี้นะครับมาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆมันก็ยังสามารถแบกทีมได้อยู่นั่นเองนะแต่ข้อดีของตู้นี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยสังเกตดูตรงที่ rate drop ตัวละครระดับ SSR ของตู้นี้นะมันจะอยู่ที่ 3.5% ซึ่งสูงมากๆถ้าเราไปเทียบกับ rate drop ตัวละคร SSR จากตู้อื่นก็เรามาเปรียบเทียบกับตู้ตั๋วดำกันนะครับผม rate drop จากตู้ตั๋วดำตัวละครระดับ SSR เนี่ยก็จะอยู่เพียงแค่ 1.3% เท่านั้นนะครับซึ่งน้อยกว่าตู้เมื่อกี้มากๆหรือตู้ตั๋วแดงนะครับ rate drop ตัวละครระดับ SSR ก็อยู่ที่ 1.3% เหมือนกันส่วนตู้ตั๋วเหลืองเนี่ยอันนี้น้อยที่สุดเลยนะครับจะอยู่เพียงแค่ 0.5% เท่านั้นนั่นก็หมายความว่าตู้นี้เนี่ยจะเป็นตู้ที่เราจะสามารถได้รับตัวละครระดับ SSR ได้ง่ายที่สุดแล้วนะและข้อดีของตู้นี้ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันจะมีการที่เราจะสามารถทำการเพิ่ม rate ตัวละครในตู้ที่เราต้องการจะสุ่มได้ด้วยนะครับก็เราต้องการที่จะเพิ่ม rate ตัวละครตัวไหนเนี่ยก็ให้เรามาทำการกดที่ตรงนี้นะแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการที่จะอัพ rate ตัวละครตัวไหนนั่นเองอย่างเช่นผมเลือกเป็นโซนิกร่าง2แล้วก็กดตกลงไปเนี่ยเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2มันก็จะมีโอกาสออกมากกว่าตัวละครอื่นๆในช่วงการันตี80ใบนั่นเองนะคือตู้นี้มันก็จะมีการการันตีตัวละครระดับ SSR ใน80ใบนะครับก็ถ้าเราได้ตัวละครระดับ SSR ก่อน80ใบเนี่ยไอกิจกรรมการันตีตรงนี้มันก็จะเริ่มนับใหม่นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมจากตู้ใหม่ที่ทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อได้ทำการอัปเดตมานะครับเกมเปิดมาประมาณ2ปีเกือบ3ปีเพิ่งมีตู้ใหม่เข้ามานะและตู้ใหม่นี้เนี่ยผมก็มองว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนั่นเองนะจะเป็นตู้ที่ผมมองว่าเหมาะกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆมากๆส่วนวิธีการหาตั๋วม่วงอันนี้ในการมาสุ่มหาตัวละครจากตู้นี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูวิธีการหาเลยละกันสำหรับวิธีการหาตั๋วใหม่ก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ shop นะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนมาทางขวานิดหนึ่งนะครับเราก็จะเจอตั๋วใหม่เนี่ยเข้ามาวางขายอยู่นั่นเองแต่ว่าตั๋วนี้เนี่ยมันจะทำการจำกัดการซื้อนะครับผม1เดือนเราจะสามารถซื้อได้เพียงแค่30ตั๋วเท่านั้นนะครับถ้าเราใช้แบงค์ในการซื้อนะราคาในการซื้อตั๋วนี้ก็แพงเอาเรื่องนะครับถ้าเทียบกับตั๋วดำที่22แบงค์เท่านั้นนอกจากวิธีการซื้อจากร้านค้าแล้วก็จะสามารถมารับได้จากรางวัล VIP ตรงนี้นะครับจะมีตั๋วนะครับอันนี้อยู่นะตั๋วม่วงในการเติม VIP นะครับถ้าเราทำการเติมครบจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยก็จะมีการแจกตั๋วมาเรื่อยๆประมาณนี้นี่เองนะครับมีหลายขั้นนะครับผมอันนี้ก็จะได้ตั๋วที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยนั่นเองนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ในช่วงเวล6กับเวล1นะครับนี่นะครับเวล1ก็จะได้มานะอันนี้ก็จะได้ตอนเวล3ด้วยนะครับอีก5ใบส่วนเวล6อันนี้ก็จะได้มาที่15ใบเลยนะครับก็ถ้าใครที่เป็นสายเติมหนักๆนะครับผมคิดว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างคุ้มนะเพราะเราก็จะมีโอกาสได้รับเจ้าตัวละครเกริวด้วยนั่นเองนะก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับกิจกรรมตู้ใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อส่วนตัวกิจกรรมตู้ใหม่เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับผมดีที่เราจะสามารถหาตัวละครระดับ SSR จากตู้ตั๋วดำได้ง่ายๆนะเพียงแค่80ใบเท่านั้นแล้วก็ rate ในการ drop ตัวละครระดับ SSR จากตู้นี้มันก็สูงกว่าตู้อื่นนะรวมถึงเราจะสามารถทำการเลือกการอัพ rate ได้จากตรงนี้ด้วยนะครับส่วนข้อเสียของตู้นี้เนี่ยก็จะมาจากการที่การหาตั๋วยากนั่นเองนะคือตั๋วมันค่อนข้างหายากมากๆเลยนะครับนอกจากการเติมเงินแล้วเนี่ยก็ไม่มีวิธีที่สายฟรีจะสามารถได้รับตั๋วนี้นะเราก็ต้องมารอดูกันว่าในอนาคตเนี่ยตั๋วนี้จะมีการเปิดให้เราสามารถซื้อได้แบบตั๋วดำหรือเปล่านะครับที่จะมาในทุกๆช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะที่เราจะสามารถซื้อได้รอบละ36ใบนะครับแต่ว่าผมคิดว่าไอ้ตั๋วสีม่วงอันนี้เนี่ยถ้าเปิดได้ซื้อจริงๆน่าจะซื้อได้รอบละประมาณ10ใบหรือว่า20ใบนะเพราะมันการันตีเพียงแค่80ใบเท่านั้นน่าจะไม่เปิดได้ซื้อเยอะแบบตั๋วดำเพราะตั๋วดำมันจะการันตีที่180ใบนั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาขอทำการแนะนำตัวละครระดับ SSR ที่น่าสุ่มในตู้นี้กันหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อว่าตู้นี้มันจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ ADA ของเราในอนาคตนะก็ในอนาคตไม่ว่าจะช้าหรือเร็วเนี่ยยังไงตู้นี้ก็ต้องเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะขอมาทำการแนะนำตัวละครจากตู้นี้ที่น่าสุ่มแล้วก็น่าสนใจกันหน่อยแล้วกันแถวบนนะครับผมคิดว่ามีแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับที่น่าสุ่มนะก็คือตัวละครอย่างยุงแดงตัวนี้ผมไม่ว่าจะ meta ไหนๆตัวมันก็เก่งนะครับโดยเฉพาะการตีบอสเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งตัวละครที่รีด damage จากบอสได้แรงมากๆตัวหนึ่งเลย ส่วนแถวที่2นะครับก็จะมีตัวละครที่น่าสุ่มเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมก็คือตัวละครอย่างโซนิกร่าง SSR บวกนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในทางด้านการ buff ความไวนะครับตอนนี้ทางทีมปีศาจเนี่ยก็ยังไม่มีตัวไหนที่สามารถ buff ความไวได้เหมือนกับโซนิกเพราะงั้นตัวละครตัวนี้มันก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสุ่มมากๆหรือว่าถ้าใครต้องการอยากได้ตัว damage นะครับในการเอามาทำ damage ช่วงต้นเกมเนี่ยจะสุ่มเป็นทัตสึมิกิร่าง2อีกตัวก็ได้นะตัวนี้ก็เก่งมากๆเลยนะครับทั้ง PVP แล้วก็ PVE ส่วนแถวที่3เนี่ยผมก็จะมีมาแนะนำ2ตัวละครนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวละครอย่างเกวินจะเป็นตัวละครที่ ulti แล้วก็จะสามารถ stun ได้2ตัวละครขึ้นไปภายในเกมตัวเดียวนะถ้าเราไม่ใส่ชุดเดรสอะไรให้ตัวละครตัวอื่นเกวินก็จะเป็นตัวละครตัวเดียวที่จะสามารถทำ stun ได้มากกว่า2ตัวขึ้นไปและผมก็มองว่าตัวละครตัวนี้ก็น่าจะยังสามารถเล่นได้ไปอีกสักพักนะครับด้วยความสามารถในการ stun จาก skill ulti ของมันนั่นเองส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเกโลกิโลนะครับอันนี้น่าจะเหมาะมากสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ยังไม่มี skill core มาแทนจักรพรรดิเด็กหรือว่าราชาทะเลลึกตัวนี้ก็ถือเป็นตัวละคร core เริ่มต้นที่ดีมากๆที่เราควรจะเลือกใช้นะถ้าสมมติตู้นี้มันเข้ามาจริงๆแล้วเราเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนั่นเองนะครับก็สรุปนะครับผมจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวละครนะครับที่ผมจะแนะนำนะตัวแรกก็จะเป็นยุงแดงนะครับตัวที่2ก็จะเป็น option เราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ก็คือตัวละครอย่างทัตสึมิกิร่าง2ตัวที่3ก็จะเป็นโซนิกร่าง2นะครับตัวที่4ก็จะเป็นเกวินตัวที่5ก็จะเป็นกิโลกิโลนั่นเองนะก็จะเป็น5ตัวละครที่ผมมองว่าคุ้มค่ามากที่สุดในการสุ่มจากตู้นี้แล้วนะครับก็เป็นว่าสำหรับกิจกรรมในการมาแนะนำตู้ใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนพร้อมกับวิธีการหาตั๋วก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอ bye bye นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ